รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยช่อง9 m c o r d hd ร่วมกับ gesta r digital และ dance group thailand เสนอ gesta r art show gesta art show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวครา,าวในวงการศิปลปะ art show กับงาน วันนี้ก็ได้งานของสักวูดไปนะคะแล้วก็งานของมือบอลเอ็มของ P7 ก็น่าสนใจก็มีคนประมูลไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็เราก็คิดว่าเพื่อเป็นการส่งเสริมศิลปินให้ต่อเนื่องเนี่ยทางทาง129ก็อาจจะเป็นแอดไวซอรีให้กับบิดครัแล้วทำงานอย่างนี้ต่อเนื่องไปอะคะ่ะเดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะอาร์ตเวได้ใหม่ในรายการเกสตาอาร์ตโชว์สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม การเก็บตาอลัโช์ค่ะที่อยูาต้องพูดเบาๆเพราะว่าวันนี้นะคะเรามาที่ Whispering Cafe ค่ะเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์นะคะต้องบอกว่าเป็นศิลปินสาวแสนสวยชื่อดังระดับท็อปของวงการศิละปะตอนนี้เลยนะคะและเป็นขวาญใจใครใหลายคนนะตอนนี้มีแอบเห็นนางอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะ ส <laughs> วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่ราคาศิลปินสาวแสนสวยคนที่บองว่าวันนี้มีหนักขนมาที่นี่นะคะน้องวานนะคะวันดาใจมาไม่ใช่พอนชยัยตอนแรกนก็เอาพี่พอนชัยมาทำไมเนี่ยเออ <laughs> นะคะวันนี้เนี่ยจะพาหนูวามาเพื่อที่จะมาเจอพี่วีนะคะซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะคะจะต้องฝากหนู ช่วยมาเป็นพิธีกรช่วยพี่ด้วยได้เลยคะ่ะนะคะและมากไปกว่าน,นั้นนะคะเราเองเนี่ยเดี๋ยวยก็จะคุยถึงเรื่องงานของน้องด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่านะพี่เจ้พีว์กันดีไหมโอเค่ะไป,ะปะไปค่ะดีค่ะพี่แปสวัสดีค่ะนะคะนี่พีว์น,นะคะแล้วก็พี่แป๊นะคะเจ้าของที่นี่คะ่ะ หนูว่านะคะอันนี้พี่แปะนะคะอันนี้หนูว่านะคะวันนี้เนี่ยขออนุญาตจะพาแบบว่าน้องศิลปินรุ่นใหม่มาเพื่อจะมาคุยคุยที่นี่แต่ก่อนอื่นเราจะคุยกับผู้พ,พี่ก่อนนะคะดเดี๋ยวเราไปนั่งก่อนดีไหมคะได้คเพราะว่าเห,ววเห็นแล้วเห็นเห็นพี่แปะมองหน้าละอยู่ที <สา S 2> ่ศานะ ข้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละค่ะก็นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้อาเด๋วถามต่อนะคะว่าไอเดียในการสร้างทําไมถึงว่าให้ออกแบบออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะช่วงก่อนหน้านี้พี่ไปทํางานที่โฟวงที่เขาใหญ่บ่อยแล้วมีความสุกว่าอินกับอาคารที่มีรูปทรงสไตล์โฟวองทำลิเทียแล้วถ้าอยากจะทําที่นี่ก็อยากให้มีมันสไตล์ที่มันแตกต่างกันแล้วก็ มันเริ่มมาจากต้นไม้ก่อนแหละที่ลิลลีตีต้นไม้มันล้มลืน่นมันไม่สามารถปลูกไม้ดอกไม่สามารถปลูกแคคตัสหรือไม่สามารถปลูกไม้โอลิฟหรืออะไรเงี้ยได้ที่ฝั่งวิสปริงเนี่ยเราอยากได้แสงเราอยากได้แดดเราจะไม่ปลูกไม้ใหญ่เยอะพอต้นไม้กับอาคารมันเหมาะกันก็เลยเกิดเป็นอาคารแบบนี้ขึ้นมาใช่แต่โย่สงสัยมาตั้งนานแล้วทําไมต้องเป็นวิสปริงทำไมต้องเป็นเสียงกระสิบจริงชื่อเนี่ยพี่บิ๊มเป็นคนตั้งเนะพราะเราเริ่มจุดเริ่มต้นของริลลีีคือเราปลูกต้นไม้จากต้นเล็กๆขึ้นมาพอเป็นวิสปริงเนี่ย ตรงนี้เดิมมันเป็นพื้นที่ปิดสําหรับคนในครอบครัวก็มามาปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูก,ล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 กดอกไม้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเออเวลามามันจะนได้ยินเสียงใบไม้ลมที่ประทะใบไม้เสียงธรรมชาติที่มันมันสัมผัสได้อ่ะมันก็เลยพี่ปิงเขาเลยใช้คําว่าเสียงกระซิบเป็นมันทําให้รู้สึกถึงความเป็นแบบสถานที่ที่สบายอ่ะ uh huh. คือสูงดูสงบ นะอ่ะไอ้อย่างว่ามาเป็นไงบ้างพอที่พอมาจงเนียแล้วอะอ่ะวารู้สึกมันเหมือนคล้ายๆบ้านที่เชียงใหม่อะค่ะเพราะว่าบ้านจะอยู่ในชนบทและทรงก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีพื้นที่กว้างๆแล้วก็มีสวนเดี๋ยวพี่พี่แปแล้วอย่างอยู่ที่นี้พี่แปแล้วำหน้าที่ในส่วนการมีเชฟเหมเลยหรือเปล่าพี่แปดูแลที่รีสอร์ทที่แต่ฝั่งเนี้ยพี่ติ่นจะเป็นคนดูแลใช่ใช่วัตถุดิบพี่ละ พี่ต้องพี่ไม่ปฏิเสธไม่ได้ว่านะวันนี้พี่คือแบบว่าอยู่ในระดับท็อปของนักจัดสวนระดับประเทศคุณผู้ชมจริงๆนะคะเ <laughs> พราะว่าย่างมากด้วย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 ประสบการณ์แหละด้วยประสบการณ์แล้วก็ด้วยการที่เราโตกับต้นไม้มันทาให้เราเราอาจจะรู้เรื่องต้นไม้เข้าใจธรรมชาติของต้นไม้มากกว่าคนที่เรียนมาสายนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างพี่ไงพี่อาจจะได้เปรียบเขาตรงนั้นตรงที่ ที่เข้าใจธรรมชาติเข้าใจต้นไม้อะไรเงี้ยคนก็เลยรู้สึกว่าเอ alez, ้ยพี่วิปลูกอะไรก็ก็สวยปลูกอะไรก็งามอ่างเงี้ยพอมาที่นี่ people, อย่างที่เห็นคืออันเนี้ยก็คือแบบเหมือนกับเป็นที่แจ้าใช่ที่ล่มก็จะเป็นแบบสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนอะไรเงี้ยเป็นสไตล์โพวงผสมผสมกันมีไม้แปลกๆที่พี่รู้สึกว่าที่เราอยากปลูกคือคือคนรักต้นไม้มันก็จะคือบางคนอาจจะมีไม้ที่ชอบวิทย์ชอบทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าเราจะดูความเหมาะสมของพื้นที่ที่เราไปใช้งาน เหมือนที่นี่ถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่ก็จะได้เรียนรู้เหมือนกันใช่ <c oughs> เขาจะได้สังเกตอืมแต่พูดถึงเนี่ยที่นี่เนี่ยมันถ้าฝานในส่วนของตัวอาคารเองนะคะมันก็จะดูแบบเรียบๆใช่ดูแต่ดู <c oughs> ดโก้เพราะว่ามันก็เป็นอาคารรูปทรงก็จะเป็นอย่างเงี้ยหน้าต่างน้อยประตูประตูหน้าต่างแล้วก็มีช่องแสงแล้วก็ผนังก็จะมีเท็กเจอร์ที่ไม่เรียบอะไรเงี้ยผนังก็จะเบิ้ลเป็นสอง สองชั้นเราก็จะไม่เห็นเสาไม่เห็นโครงสร้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไม้ก็คือไม้เหล็กคือเหล็กชัดเจนด้วยวัสดุเนี้ยด้วยความที่ฟังก์ชันใช้งานของของของ,ของอาคารเนี้ย<ฆ>เราอยากจัดเลี้ยงได้ด้วยแล้วก็เลยมีเอาสไตล์ลงแาเข้ามาประยุกใช้ด้วยกันด้วยก็เลยตีลิ้งสูงแล้วก็โปร่ง,ง,งเพื่อเวลามีงานแต่งงานมีงานอีเวนต์อะไรเงี้ย<ฆ>หรือ สามารถมาแสดงงานได้โชว์งานโชว์รูปได้หนะนึ่งอย่างเนี่ยเราจะพูดอยู่เลยนะว่าสถานที่แบบนี้เป็นสถานที่ศิลปินชอบมากเลยเพราะว่าผนังสูงโล่งเหมาะการจัดแสดงงานศิปลปะอะไรเงี้ยคะ่ะแล้วก็แสงดีอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอยากจะให้พี่วีดะคะ่ะพาชมได้ไหมคะได้เห็นพี่แพทรพี่แปทย์จะสอนเราทาทาอะไรดีพี่ ทํลุมทํลุมคืออะไรพี่มันเป็นอาหารว่างของคนไทยโบราณนี่นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีอีกนะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะว่าพวกเราจะทํายังไงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพาไปชมสถานที่ก่อนนะคะเกสต้าอาชโชเกสต้าอาโช ตรงนี้นี่คือด้านหน้าของอาคารใช่ใช่แต่ที่เนี้ยก็จะคนเราฟิลกับลิดนทีศนะิดนทีก็จะล่มลืนไปเลยไม่มีแดดแต่ที่เนี้ยเอาจริงลูกค้าก็สู้ตาเห็นแดดอย่างเงี้ยก็คือลูกค้าก็คือถ่ายรูปเต็มที่อะไรเงี้ยมันจะต้องแบบเหมือนแบบว่าคือบรรยากาศแบบก็หลับเฉยอย่างอย่างเนี้ยต๊ะโต๊ะอิไหวใช่ที่นี่ก็จะมีต้นไม้ที่เป็นแบบต้นส้มต้นมะกอกอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไม้พื้นถิ่นที่มันขึ้นเองก็จะเป็นตะขบอะไรเงี้ย ที่เหลือก็จะเป็นไม้แบบแคคตัสเออ่ยูโฟเบียเป็นเป็นแปลงเขาเรียกอะไรแปลงปลูกต้นไม้ของพี่ด้วยแล้วทั้งนี้ก็จะเป็นยูโฟเบียใช่ตัดออกมามีน้ำหรือเล่ามียางมียางเข้าใจปลาตัวหลอดตัวเสือพี่ยางแต่ทานได้นะ <S <S คนจังหวัดอะไรอะระยองอะไรอย่างเงีย้ยเขาจะเอาไปทำอาหารทำแกงทำอะไรอย่างเงี้ย บอกก่อนนะคะว่าเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่บอนหายตะระเค้นนะถ้าแคกทับได้ถ้าแคกทับมีมีอันนี้ก็คือเป็นเป็นสำหรับที่เราต้องการแตะจริงจใช่ไม้พวกนี้อยู่ร่มไม่ได้เลยอย่างอันเนี้ยมอรลิงกาโดฮาดีไอเนี่ยเป็นไม้มาดากัสก้าค่ะซึ่งถ้าไปอยู่ร่มต้นไม้ใหญ่คุมอ่ะไอ้นี่ก็จะอยู่ไม่ได้ก็จริงจริงด้วยสไตล์พี่เองอ่ะก็รู้สึกว่า พี่ไม่ชอบอะไรที่มันต้องเป็นระเบียบเป็นแพทเทิร์นมากๆแต่ถ้าเป็นแพทเทิร์นถ้าสวนลูกค้าถ้าจะต้องมีความเรียบร้อยหร,อหรือมีความต้องการของลูกค้าก,ก็ก็แนวน,นั้นได้แต่สวนของพี่เองก็จะเป็นสวนสไตล์ที่แบบฟรีฟอร์มสวนที่มันต้นไม้มันดูขึ้นแล้วมันดูดูดูเป็นธรรมชาติอ่ะนี้จะเป็นตัวคาเฟ่ทีเ่เราจะเปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์คือต่อหน้านี้เปิดทุกวันแหละ พอมาโควิดรอบรอบรอบหลังเนี่ยเราเลือกที่จะเปิดสุขสังทิตก็ลูกค้าก็จะมาซื้อกาแฟ uh huh. ซื้อขนมตรงนี้แล้วก็ uh huh. เดินไปที่ตึกใหญ่ที่เรานั่งเมื uh ่อ huh. กี้ก็จะเป็นที่นั่งเอาดอก็ส่วนใหญ่อาคารที่วิตกแต่งอนะ่ะส่วนใหญ่จะต้องมีต้นไม้เข้าไปเกี่ยวข้องใช่ right, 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 right. ทุกทุกท่องทุกอะไรเนี้ยจะต้องมีต้นไม้เข้าไปไว้ในอาคารแล้วรู้ส mm ึก hmm. ว่า ต่อให้ข้างนอกเราต้นไม้เยอะแล้วข้างในเรายังอยากได้ต้นไม้เข้าไปในการตกแต่งในอาคารไม่เนเพราะว่าอยากที่ช่องแสงเราก็เลยใช่เพราะ,ระเราเล,เลยเลยต้องทำช่องแสงเพื่อให้ต้นไม้มาอยู่ได้เลยเลยต้องทําช่องแสงให้มันมีแสงลงมาน,ำน,ำน้องรุ่นใหม่เขาเห็นพอดีว่าก็จะสร้างสตูดิโอเหมือนกันเอาละตอนออนี้มันแล้วกับกาแฟแล้วก็มองที่เนี้ยเป็นเรสเพลนซ์เหมือนกันอ๋อดีเลยค่ะมันเหมาะกับการทำ อ่าศิลป <c oughs> ินก so ็ต so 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 like, so ้องใช้แสงเนี่ยค่ะที่นี่ก็จะชนบทแบบบ้านๆหน่อยมีต้นไม้เยอะๆเหมือนสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเวลาอยู่ในห้องลับอยู่ในบ้านทํางานเนจะตื่นตแต่พอมันเชียงก็จะล่มลื่นเย็นสบายๆได้กลับบ้านก็หลายคนก็แบบว่ากลัวว่าเอ้ยมาผิดหรือเปล่ามาถูกทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาว่าคนละเรื่องกับทางเข้ามาเลย จริงๆร,รู้สึกว่าป pues <of> <Huh? S 2> ้ายมันเป็นขยะของของบ้านเมืองอ่ะถ้าต่อทุกคนทําป้ายป้ายป้ายมันก็จะกลายเป็นลกสายตาเนี่ยพี่ความรู้สึกเราคือเขาสึกอย่างนั้นนะป้ายก็ไม่จาเป็นต้องใหญ่ยิ่งยุคนี้นะตรงนี้เรามีพื้นที่ประมาณยี่สิบกว่าไร่ทั้งหมดรวมดี่นี่ก็ประมาณส0มสิกว่าไร่แต่ตรงนี้วิสเปอร์ลิงอย่ายี่สิบกว่าไร่มันก็จะเป็นแบ่งโซนเป็นเป็นคาเฟ่เป็นบ่อปลาบ่อน้องเป็ดน้องห่าน แล้วก็มีโซนที่ปลูกผัก<ฆ>มีโซนที่ปลูกดอกไม้<ฆ>ของคุณยายอะไรเงี้ยครับแล้วก็โซนที่ขายต้นไม้อนะไรเงี้ยมันก็จะแบ่งโซนฟังแล้วรู้สึกอยากกลับบ้านไปปลูกต้นไม้ <c oughs> ที่ปลูกอยู่เนี่ยใครรู้ว่าพี่ชอบต้นไม้จูกหลายทีนี่นะหลายรอบแล้วหลายรอบมามาเป็นแบบว่าตแบบั้งมนึงั๊บ,บ <c oughs> จนเคยตอนแรกๆที่ปลูกอะพี่แล้วแล้วตาย <c oughs> โยนั่งร้องไห้เลยนะรู้สึกแบบ ทำไมบอกคนอืน่นว่าทำไมระบุไม่ได้ตายแล้วพอพอนตอนนี้กลายเป็นว่าแสงแดดอ่ะเป็นตัวตอบโจทย์ของสําคัญาะพอเห็นต้นไม้เขาปั๊บเนี้ยรีบเลย <S <S <ช>เอาไปแบบให้โนดนก็ไม่สำคัญเรื่องแดดเรื่องแสงใช่แล้วก็<ช>คือเรื่องน้ําเราคอนโทรลได้เราควบคุมได้แต่เรื่องแดดอ่ะถ้ามันไม่มีอ่ะมันมันยากนั่นต้องดูความเหมาะสมของต้นไม้แต่ละชนิด ถุต้นไม้เนี่ยก็เหมือนมีแฟนนะจะต้องใส่ใจก็ต้องใส่ใจใช่ต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้จริงจริงต้องสังเกตแฟนเนี่ยหากินเองให้ให้หากินเองได้ใช่ต้นไม้เราต้นไม้เราต้องดูแลใช่ใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดมากแต่ว่าเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวรู้สึกว่าสังกุงเราพร้อมแล้วมาน่าจะเตรียมอยู่ละน่าจะเตรียมอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้นะคะพี่แปะนะคะสังกุงแห่งลิตเติ้ลจะมาสาธิตเชิญชวนอะไรแล้วเขาจะ มาที่นี่เนี่ยเมนูเด็ดอะไรบ้างะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวต้องติดตามในช่วงหน้ากันกีสตาร์อาร์โชกสตาอาร์โชขอต้อนรับคุณชมเข้าสู่รายการเกสตาอาร์โชตอนนี้นี่อ่านนะคะพี่แปะนะคะ จะมาสอนเราทั้งสองทำอะไรคะลุ่มลุ่มนะคะอาหารว่างแบบคนไทยสมัยก่อนอืมนะคะเมนูนี้นี่เป็นเมนูที่มีในริท้นทีด้ไหมคะอันนี้ยังยังไม่ได้มีรายการนี้เลยนี่พี่เบินคะถ้าทำไปแล้วเนี่ยจะมีไหมคะเนี่ยเข้าเมนูเลยเคยเห็นไหม ยังยังไม่เคยได้ยินชื่อยังไม่เคยอ่ะวาเป็นคนชอบชอบไหมชอบทาอาหารไหมปกติไม่ค่อยได้ทําค่ะอืมปกติมีใครทําให้มีแฟนทําให้บางทีก็สั่งกินเลยเขามีแฟนแล้วนะเอออ่ะ ันนี้เราจะมาผัดไส้ก่อนนะค่ะเริ่มต้นนะคะมีอะไรบ้างคะพี่ใส่น้ามันใส่น้ํามันนะคะอันนี้สามเกินสามเกินนะคะก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะก็ผัดให้หอมค่ะเดี๋ยวเราจะใช้กุ้งนะครับคันแล้วแต่บางคนก็จะใช้เป็นหมูหรือปลานูน่ารนด้่ะอันนี้ต้องแบบเปิดไฟเบาๆใช่ไหมคะใช่ไฟกลางครับไฟค่ะนี่นะคะพอเริ่มหอมสุกแล้วก็ใส่กุ้ง ให้อย่าไปช่วยไห้ตรงนั้นไหมคะถ้ากุ้งสุกเกินเกินเกิน o อ e r c o o k ิ้งไปมันก็จะแข็งค่ะอันนี้พอพอได้สักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นตหอมมากอะเขาบอกแล้ใส่หอมแดงใส่หอมแดงนะคะพอได้ไส้แล้วเราก็พักไว้ค่ะอ่ะเรามาตีไข่กันอ่ะมาตีมาตีไข่ามตีไข่ ไข่ไก่ห้าฟองเป็ดหนึ่งฟองนี่นะคะมาอ่นนะคะกลวยอ่ะกลวยอ่ะกลวยดูเห็นปะอันนี้เออปิดอ่ะเปิดแล้วก็หยอดลงไปให้เป็นเส้นเปิดเลยค่ะเปิดเลยเปิดเลยให้มันเป็นเอ่อสี่เหลี่ยมอ่าเรียกอะไรจัตุรัสร่างแฉะเอออนี้ก็สี่เี่จัตุรัสจัตุรัสอ่าเดี๋ยวดูพี่นี่ ปบาสีเลเข้มปับไปได้แต่ยตอนแรกพ <c oughs> ี่ทำไมทำไมบัดมานิดนึงอันนี้นี่ที <c oughs> นี้เราก็จะเอาใบตองรองไว้อ่ <c oughs> เพราะว่าเวลาห่อเนี่ยทุกตัวงต้องเท่ากันเราพับออกมาแล้วค,คำคำหนึ่งจะเท่ากันค่ะนี่กัจจาวาองอวางให้ทับใบตองให้ดูวอ,อันไหนเกินมาให้เอามีดตัด ตัดไข่ทีจอ่าคุณโยอ่าโยตัดตัดเศษออกค่ะว่าต้องใส่พริกแดงก่อนเอาพริกแดงเอาเอาด้านสวยความลงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องพริกเอาดอกไม้ดอกไม้ใส่กส่อนี่ก็ตามชอบค่ะเอาแบบชมพู อ่กครับว่าใส่ใส่ใส่ไส้ใช่ค่ะอ่าพับนี้นะคะสวยงามโอเคอุ้ยสวยสีสันอืมอ่ะอ้าวอันนี้เหมือนคนตัดเส้นใหญ่ใช้ไหมใหไงแล้วเดี๋ยวเราขอชิมเลยนะคะอ่ะเอาเลยค่ะเออมาอืมอ่ะเขาคำหรือเขาเขาคำหรือ มันจะได้สัมผัสขอ,องกันอร่อยมากคือแบบว่าใครอดอกไม้อ่ะอดอกไม้คือคืออันนี้คือเรืยกว่ามันจะเป็นดอกที่มันไม่ได้มีรสชาติใช่ไหมคะแล้วนี่อย่างเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างนั้นเมนูนี้ก็จะมีไปอยู่ที่ทันทีใช่ไหมคะอืเดี๋ยวมีเมื่อไหร่จะแจ้งที่อบอกว่าที <laughs> ่อบอกว่าชาตรงห่อนี่แหละนะคะสําหรับที่นี่นะคะจะมีก็คือว่าหยุด ปกติแล้วจะหยุดวันไหนบ้างแล้วเปิดบริหารสเลิงเนค่ะวีสลิงอ่ะเปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ที่เปิดทุกวันเปิดทุกวันแล้วก็เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงคะพี่เปิดเก้าโมงปิดหกโมงครับค่ะใครที่แบบว่าสายคาเฟ่หรือสายอาหารใายมาได้หมดเลยไงเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากๆเลยนะคะแต่นะคะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้ายังต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกอ่ะพี่วย์นะขออนุญาตแบบว่าสัมภาษณ์สาววาเขาเต็มเ็มและเชื่อพี่อยากดูมาว่าผลงานของเขาจะเป็นยังไงอยากจะรู้เหมือนกันว่าสเก็ตของเขาเน เขาจะได้รับแรงบันดาลใจที่นี่ยังไงนะคะแต่ว่านะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาเทอรีแอนส์ค่ะขอขอบคุณสีอาร์ติสติกค่ะขอขอบคุณบรรดาดีเดียร์เฮอริเทจค่ะขอขอบคุณมิสเตอร์คิดิคค่ะขอขอบคุณโรงแรมอริยสมค่ะขอขอบคุณลิซชนทีการ์เดนและต้องขอขอบคุณวิฟเฟอริงคาเฟ่ด้วยขอบคุณพี่ทั้งสองค่ะอย่าลืมนะคะติดตามรายการได้ทางช่อง9 M ้าเ SD คอแห่งนี้ค่ะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเพราะคำนี้แหละจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวของสาวคนนนนนีีี้้้เลยคคค่่่่่ะะะแตตววััอองไปกสสด